สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดบุพเพสันนิวาสสองเจอดราม่าถือดอกลำดวนเพื่อนบ้านทวงของประจำชาติฉันจ้ากลายเป็นเรื่องดราม่าจนได้หลังจากที่เพจ เฟซบุ๊กค่ายหนังดัง จี ดี เอช โพสต์ภาพโปรโมทภาพยนตร์บุพเพสันนิวาสสองเป็นคู่พระนางโป๊ปธนวรรธน์เบลล่าราณีโดยในมือของนางเอกถือดอกลำดวนและมีดอกลำดวนประดับอยู่รอบๆพร้อมระบุข้อความว่าดอกลำดวนหวนคำนึงคิดถึงเจ้าแม้รักเรานั้นผันผ่านนานแค่ไหนรักของพี่จักไม่หวั่นผันแปรไปทุกห้องใจมีแต่เจ้ามิรู้ลืมแต่หลังโพสต์ไปชาวเน็ตจากประเทศเพื่อนบ้านก็เกิดไม่พอใจแห่มาคอมเมนต์กันสนั่นโลกออนไลน์ทวงคืนดอกลำดวนซึ่งเป็นดอกไม้ประจำชาติของกัมพูชาอยากให้มีการขออนุญาตก่อนจะเอามาใช้เป็นองค์ประกอบหลักในหนังซึ่งงานนี้ชาวเน็ตไทยก็ตอบโต้กลับงงว่าทำไมจะต้องทำให้กลายเป็นประเด็นใหญ่โตเคลมความเป็นเจ้าของทั้งที่ดอกลำดวนก็มีอยู่ทั่วไปในหลายประเทศอีกทั้งไทยยังมีขนมกลีบลำดวนถ้ารู้ว่าคนไทยกินกลีบลำดวนกันจะไม่ยิ่งดราม่าไปกว่านี้หรือ
ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ
ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวไทย
ขอบคุณครับ